สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาไปขึ้นรถเมล์ที่ประเทศอังกฤษกันนะคะ อันนี้รถเมล์ในเมืองเราหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า bus นะคะ bus ของอังกฤษจะเป็นสัญลักษณ์คือมี2ชั้น แล้วก็ถ้าเป็นในลอนดอนส่วนมากจะเป็นสีแดง ขึ้นมาแล้วเราก็จะได้ตั๋วหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ตัว I เป็นสัญลักษณ์ของมหาวิหารของนอริชด้วยบรรทัดแรกจะบอกว่าสายอะไรเราขึ้นสาย 23 บรรทัดที่ 2 ป้ายทะเบียนรถ บรรทัดที่ 3 number คนขับรถ บรรทัดที่ 4 machine number บรรทัดต่อมา trip ID เที่ยว 9:20 แล้วก็ ticket number ต่อมา adult single ไม่ได้แปลว่าคนโสดนะคะ แปลว่าผู้ใหญ่แล้วก็เที่ยวเดียว single เที่ยวเดียว แล้วก็มี return ticket ไปกลับ แล้วก็จะมี one day ticket แล้วก็จะมี 10 trip ticket 10 trip ก็คือขึ้นได้ 10 ครั้ง เราสามารถขึ้นได้ 10 ครั้ง แล้วก็อันนี้มีบอกราคาตั๋ว 2 พาว 80 ก็ประมาณ 126 บาท แล้วก็บรรทัดต่อมา issue at ขึ้นที่ไหน ขึ้นที่ป้ายหน้า guest house คร่าวๆก็จะบอกประมาณนี้ เขามีตรวจตั๋วด้วยนะ บางครั้งมีคนขึ้นมาสุ่มตรวจตั๋วด้วย นี่มีบอกวันที่ด้วย วันที่แล้วก็เวลาที่เราซื้อตั๋วด้วย มันมีหลายครั้งนะที่บางคนอ่ะเอาเก็บเอาตั๋วที่ใช้แล้วขึ้นมาใช้อีกสำหรับไอ้ตั๋วไปกลับ return ticket บางทีคนขับรถเขาก็รู้แหละ แต่เขาขี้เกียจมีปัญหาเขาก็ขึ้นมา พวกขี้เมาพวกอะไรเงี้ยตอนดึกๆเมื่อก่อนตอนเรายังสอบขับรถไม่ผ่านเราเป็นลูกค้าประจำ เรามีตั๋วรายปี เฉลี่ยแล้วทั้งปีหารแล้วตกวันละ 2 พาวก็ประมาณ 90 บาทต่อวัน อันนี้วันนี้เราขึ้นมานั่งชั้น2นะคะ ชั้นล่างเต็ม คนแก่นั่งเต็มเลย ส่วนมากเด็กๆจะขึ้นมานั่งชั้น2 แล้วก็ข้างล่างเอาไว้ให้คนแก่นั่ง ป้ายรถเมล์ก็จะมานี้ ที่นี่จะมีเลนรถเมล์โดยเฉพาะวิ่งได้แค่รถเมล์กับแท็กซี่กับจักรยาน เขาจะจอดป้ายนานช้าขึ้นช้าขึ้นลงทีละคนช้าๆไม่เหมือนเมืองไทย แต่ว่าเขาจะมีเลนพิเศษเวลาออกตัวจะไปได้เร็ว เวลารถบัสไปจอดที่ป้ายปุ๊บ ตัวรถบัสตรงส่วนประตูจะย่อตัว คนขับจะย่อตัวรถลงให้เสมอกับ ประตูขึ้นรถจะเสมอกับฟุตบาทที่ผู้โดยสารก้าวขึ้นรถ ง่ายต่อการขึ้นรถแล้วก็คนพิการรถสำหรับคนพิการก็สามารถขับขึ้นมาได้เลย แต่ว่าคนขับเขาก็จะมีลงไปเปิด มันจะมี แผ่นเหล็กพิเศษเปิดให้เชื่อมต่อให้คนขับคนพิการขับรถขึ้นมาได้เลย ระบบสาธารณะจะออกแบบมาดีมาก ขนาดคนเป็นออทิสติกยังสามารถใช้บริการได้เองเลยง่ายมาก อันนี้เขามีสอนกลุ่มคนออทิสติก ขึ้นรถบัสด้วย ทำน่ารักเชียว ที่จริงไม่ต้องยกมือก็ได้ แค่เห็นยืนอยู่เดี๋ยวเขาก็จอดรับแล้ว คนขับรถบัสที่นี่จะสุภาพมาก ผู้โดยสารก็สุภาพ เวลาขึ้นมาก็สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเย็นกัน แล้วก็เวลาลงก็กล่าวขอบคุณ thank you แล้วก็ถ้าใครมีบัตรมีตั๋วฟรี เขาก็จะเอาตั๋วฟรีไปแนบกับ หน้าจอเพื่อจะปริ้นบัตรออกมา ปริ้นตั๋ว รถบัสออกมา คนพิการ คนแก่ คนที่มีสวัสดิการอะไรเงี้ย เขาจะได้ตั๋วฟรี วันนี้เราต้องใช้บริการรถบัส เพราะว่ารถเราเอาไป ตรวจเช็คสภาพประจำปี รถที่นี่ถ้าเป็นรถ อายุการใช้งาน 3 ปี หลังจาก 3 ปีแล้วต้องไปตรวจสภาพทุกปี ถ้าเกิดว่าตรวจสภาพไม่ผ่าน ไม่สามารถเอามาวิ่งบนถนนได้ กฎหมายที่นี่แรงมาก อันนี้เรามาถึงในเมืองแล้วนะคะ ในเมืองบางจุดรถคนธรรมดาไม่สามารถเข้าไปได้ เขาป้องกันรถติดจะเข้าไปได้เฉพาะรถบัส รถ แท็กซี่เท่านั้น เพื่อลดปัญหารถติด ซึ่งโอเคมากดีมาก แล้วก็ใครเอารถมาก็จะมีที่จอดรถให้นอกเมืองรอบๆเมือง ซึ่งค่าจอดรถก็จะแพงเหมือนกัน ประมาณเนี้ย2 พาว 80เหมือนค่าตั๋วรถบัสเราเนี่ย ชั่วโมงหนึ่งประมาณ2 พาว ตัวจอดทั้งวันประมาณ700 บาทไทยอ่ะ ตอนนี้ในเมืองมีกิจกรรมน่ารัก มีตัวไดโนเสาร์น่ารักน่ารักตั้งอยู่ทั่วๆเมือง แล้วก็เขาจะเรียกว่า Dinosaur Hunt 2 ปีก่อนนู้นเป็นตัวกระต่ายเรียกว่า Rabbit Hunt ก็คือทุกไดโนเสาร์ทุกตัวมันจะมีตัวอักษรอยู่หนึ่งตัว เราก็จะไปตามล่าหาไดโนเสาร์ให้ครบ บางทีเขาอาจจะมี 26 27 ตัว 30 ตัวประมาณเนี้ย แล้วก็เอาตัวอักษรพวกนั้นอะมาผสมกัน แล้วก็เหมือนส่งไปชิงโชคประมาณเนี้ย เล่นเกมอะสนุกคนเล่นเยอะ น่ารัก คนอังกฤษเขาจะชอบงานอาร์ต งานศิลปะ แล้วก็พวกเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย เด็กๆจะชอบตื่นเต้น สร้างจินตนาการให้เด็ก เขาจะไม่ค่อยเน้นวิชาการมากเหมือนเมืองไทย ตัวนี้น่าจะเด่นแล้วก็สวยที่สุดอยู่หน้าหอสมุดประจำจังหวัด แล้วก็ซ้ายมือจะเป็นสถานีวิทยุโทรทัศน์ของ BBC ด้วย ตอนเรามาอังกฤษใหม่ๆ แล้วก็มาเรียนภาษาอังกฤษที่นี่ข้างในหอสมุด มีพวกอาสาสมัครเขาจะมาสอนให้ฟรี อันนี้ศาลากลางจังหวัดเรียกว่า City Hall ตอนนี้เราตื่นแต่เช้าเราไม่ได้กินข้าวเช้ามาเราก็เลยมาหาข้าวเช้ากิน อันนี้ก็กินในที่หรูซะหน่อย ร้านนี้ห้างนี้หรูมากเมื่อก่อนเป็นร้านขายหนังสือ ตอนนี้เป็นห้างสรรพสินค้าขายพวกของหรูของแบรนด์เนม เก้าอี้ตัวนี้ตัวเดียวก็ประมาณเกือบ16,000แล้วอะ ขายของแพงร้านเนี้ย แต่ก็มีคนซื้อเพราะว่าคนรวยก็มี คนอังกฤษรวยมาก เฟอร์นิเจอร์เขาสวยจริงๆ แล้วดูสภาพเรากระเซาะกระเซิงมาก ฝนก็ตก นี่กินข้าวอย่างหรู จานนี้ล่อไป 260 บาท ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ คลิปนี้ลากันไปด้วย น้องไดโนเสาร์ตัวน้อยน่ารัก ไดโนเสาร์หรือหมาเนี่ย บายบาย จุ๊บจุ๊บ